หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ เราห่างจากการทำคลิปพวกของใหม่ซีซั่นมานานมากตั้งแต่ Black Ops Cold War ซีซั่น6 ถ้านับได้ก็เกือบจะ 3 ปีแล้วอ่ะ หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ของใหม่กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากที่หายไปนาน อัปเดตพวกของใหม่ หรือไม่ก็อาวุธใหม่อะไรอย่างงี้ของแต่ละซีซั่น แต่เอาจริงนะ เนื้อเรื่องของซีซั่นใหม่ๆณตอนนี้คือดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ของ Modern Warfare 2 มันยังมี raid ไง ที่แบบว่าอัปเดตเนื้อเรื่องแต่ละซีซั่นว่าเป็นยังไงบ้าง พอมา Modern Warfare 3 รู้สึกเนื้อเรื่องนี่คือมั่วกันไปหมดเลย ของซีซั่น 4 เนี่ย อยู่ดีมันมี Soap มาเว้ย ตอนแรกผมก็เอะใจว่าใช่เปล่าวะ คือทรงผม mohawk แล้วก็มีที่ปิดปาก Soap มันโดนยิงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันก็ไม่น่าจะกลับมาได้อะทีมงานมันจะแถยังไงว่าอยู่ดีมันมี Soap เข้ามาได้ไง Season 4 ปกติเนื้อเรื่องซีซั่นใหม่ๆก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากของซีซั่นที่แล้วเลย แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเล่าเรื่องยังไง หรือมันจะอ้างว่าอันนี้คือเหตุการณ์ช่วง Modern Warfare Zombie เลยหรือเปล่า ถ้าดูในฉาก trailer ของ Season 4 ก็คือจะเห็นว่ามันมีพวกอาวุธชีวภาพอย่างสารเขียวนี่แหละ เอาละได้เวลาดูของใหม่ของซีซั่นนี้กันดีกว่า คือต้องยอมรับนะว่า Modern Warfare 3 เวลาอัพคอนเทนต์ใหม่อะเยอะกว่าของ Modern Warfare 2 อีก อันนี้ผมยอมใจเลย จริงๆ ทีม Sledgehammer อะเรื่องคอนเทนต์อันนี้คือดีเลยนะ อัพของใหม่โคตรเยอะ รู้สึกว่าบางทีก็เล่นไม่หมดเหมือนกัน ไหนจะมีพวกปืนใหม่ Aftermarket Part ใหม่ แล้วก็อะไรอีกสารพัดอย่างเยอะเต็มไปหมดนะ อันนี้คือยอมเลยเรื่องคอนเทนต์ โอเค มาที่ multi กันก่อนดีกว่านะฮะ multi มี map ใหม่ 4 map เลย เป็น map ต้นซีซั่น2 map นะก็คือโตเกียวกับปารีส ไอ้ปารีสเนี่ย ที่ผมดูใน trailer ตอนแรกนึกว่า Resistance ดูไปดูมา เอ้าไม่ใช่ มันคือ map ใหม่เลย เพราะ Resistance อะ map มันเซตอยู่ในปารีสเหมือนกันเว้ย ส่วน map กลางซีซั่นนะฮะก็คือมี Incline แล้วก็ Dust Cross อันนี้ก็คือเอา map Dust House มาทำอีกทีหนึ่งโหมดใหม่มีอยู่ 6 โหมดเลย อีก 3 โหมดก็มาต้นซีซั่น ส่วนอีก 3 โหมดก็มาตอนกลางซีซั่น แล้วก็ Kill Streak ใหม่ อันนี้บอกตามตรงเลยว่าไม่เคยเห็นมันอัพ Kill Streak เพิ่มมาขนาดนี้มาก่อน มีอยู่ 4 อย่างเลยที่เพิ่มมา อย่างแรกก็คือ Loitering Munition อันนี้ผมไม่รู้นะคืออะไร เดี๋ยวค่อยไปอ่านเอา ต่อมา IMS อันนี้ใครเคยเล่น Modern Warfare 3 มาโกดน่าจะรู้จักกันดี แต่เอาตามตรงนะ ตัวเองก็มี cluster mine อยู่แล้วอะ ไอ้ cluster mine นี่ก็วายป่วงไม่มากพอหรอต้องเอา IMS มา แต่ IMS มันต่างอยู่ที่ว่าพอเราเดินเข้าไปใกล้อะมันจะยิงลูกระเบิดไว้ยิงขึ้นฟ้า แล้วไอ้ลูกระเบิดอะมันจะยิงมาหาเราอีกทีนึง แล้วก็ missile drone อย่างสุดท้ายก็คือ DNA Bomb ปกติ DNA Bomb มันอยู่ในภาค Advanced Warfare เว้ย ก็คือ nuke ในภาค Advanced Warfare แหละ แต่ทีเนี้ยมันมี MGB แล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือ DNA Bomb มันอาจจะแบบ 25 คิวอย่างนี้ป่ะ perk ใหม่ก็มี Mission Control Vest ปกติมันอยู่ในเกียร์ อันนี้เอามาอยู่ในเวสละ แล้วก็ Compression Plate อาวุธใหม่ มี 4 เลยนะฮะที่เพิ่มมา อย่างแรกอันนี้คือดูก็รู้เลย Kar98 <laughs> เพราะลืมมาก่อนหน้านี้แล้วว่า Kar98 จะเข้ามาสุดท้ายก็เข้ามาด้วย อย่างที่ 2 นะฮะ Superi 46 อันนี้น่าจะเป็น submachine gun และก็อย่างสุดท้าย Reclaimer 18 หรือ Spark 12 แต่อันนี้น่าจะมากลางซีซั่นแล้วก็ Melee Weapon อันนี้ก็คือ Sledgehammer นะฮะคอนปอน ตัวละครใหม่ 3 ตัวนะ แน่นอนนะ Soap ยังงงว่ามายังไงก่อน อยากรู้เหมือนกันว่าจะแถยังไง ว่าอยู่ดี Soap กลับมาได้ยังไง อีก 2 ตัวนะก็คือ Void กับ Hammer อีเวนต์ก็มี Critical Countdown นะ อันนี้น่าจะมาต้นซีซั่นแล้วก็ Altered Strain ก็กลางซีซั่นและซีซั่นนี้นะมี โอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปล่อยคิวนะกูอุตส่าห์เล่นแบบเงียบๆอยู่ดีๆมึงมากอดทำไม นี่
แล้วก็ skin collab นะฮะ ประจำซีซั่นนี้ผู้โชคดีได้แก่กันดั้มนั่นเอง <laughs> แล้วก็ตัดมาที่ซอมบี้ มีแค่อย่างเดียวที่อัพก็คือ Unstable Rift ก็น่าจะเป็น Rift ใหม่ใน Dark Aether ผมว่า Modern Warfare Zombie คงไม่อัพอะไรแล้วมั้ง ถ้าจะรอคอนเทนต์ผมว่ารอ Black Ops 6 ดีกว่า ส่วน Rank Play นะฮะก็เหมือนเดิมเลย ไม่ได้อัพอะไรมากซีซั่น reward เหมือนเดิม ตัดมาที่ Warzone กันบ้างดีกว่า Warzone กลับมาแล้วกับ Buyback นะฮะ แล้วก็อย่างอื่นอย่างเช่น Gulag เปลี่ยน Foresight Killstreak เข้ามา แล้วก็ Specialist Package เข้ามาอีก มีอัปเดต map ด้วย แล้วก็ใครอยากลง World Series of Warzone กลางซีซั่นลองตามมาดูแล้วกันนะ ใครที่อยากแข่ง Warzone แล้วนอกจาก collab กับกันดั้มแล้วยังมี Top Secret collab มากลางซีซั่นอีก ที่ลือๆกันไว้น่าจะ collab กับ Fallout แต่ไม่รู้ว่าน่าจะมี bundle หรืออะไรหรือเปล่า ส่วน Aftermarket Part อันนี้ต้องมีอยู่แล้ว แล้วมานี่คือมาโคตรเยอะเลย เล่นไม่ทันแล้ว เอาละในรูปละหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูในเว็บกันดีกว่า มาแล้วอัปเดตหน้าเว็บ อย่างแรกคือ map ก่อนเลย map ที่เข้ามาถ้าไม่รวมไอ้ Dust House ที่มันทำมาใหม่ อันนี้ก็คือ map original เลยไม่ได้เอารีเมคจาก map เก่าๆเลยโตเกียว map ก็ไซส์กลางนะ เป็น map 6v6 แล้วก็ปารีสอันนี้ 6v6 เหมือนกัน คือดู layout ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่มาจาก Resistance แน่ๆ แล้วก็ Incline มาตอนกลางซีซั่นแต่เห็นกระเช้าอะไรอย่างงี้นึกว่าสมิธ โหมดใหม่ Demolition วางระเบิดจุด A จุด B ให้ครบนะฮะ ถึงจะชนะ โหมดแข็งถ้าฆ่าศัตรูมันก็นับถอยหลัง 30 วิฆ่าไม่ได้ก็ตาย ให้บอกอันนี้ก็โหมดตั้งแต่ Modern Warfare 2 ก็มีเก็บพวกของพิเศษอะไร มาถึง perk ใหม่ อย่างแรก Mission Control Vest หรือ Hardline ปกติมันอยู่ในเกียร์ อันนี้มันก็เพิ่มเข้ามาในเกาะละ แล้วก็ Compression Plate อันนี้มันเคยอยู่ใน Vest Compression เนี่ย หรือ Quick Fix อะเพิ่มมาอยู่ในเกียร์ละ Kill Stick ใหม่ IMS อย่างที่บอกคือถ้าศัตรูเดินเข้าไปใกล้ มันจะยิงลูกระเบิดขึ้นมา แล้วมันก็จะยิงมาหาเราอีกทีนึง แล้วก็ Loitering Munition อันนี้คืออะไรวะ อัน Unmarked Rocket ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดูในเกมแล้วกัน แล้วก็อันนี้ Missile Drone Small Pilot Drone Control by the player that อ๋อ อันนี้ Ripper ถ้าใครเคยเล่น Modern Warfare 3 ไอที่เราจะยิง missile เว้ย แล้วเราสามารถล็อกเป้าเองได้ ถ้าใครนึกไม่ออกมันจะคล้ายๆกับ AC 130 ที่มันยิงลูกระเบิดลูกเดียวอะแล้วเราสามารถ guide missile ได้ว่าไปทางไหน มีคล้ายๆกันก็คือ Lodestar ใน Black Ops 2 แล้วก็อันนี้ DNA Bomb คือ DNA Bomb อะคล้ายๆกับ MGB แต่เพียงแค่ว่าใช้แล้วจะไม่จบแมตช์ก็ยังเล่นต่อไปได้เรื่อยๆ Modern Warfare Zombie ก็แค่ Rift Dark Aether ใหม่เท่านั้นเอง แต่ก็คงมีเนื้อเรื่องหลังจากฉากจบมาแหละ Warzone Warzone มีอัปเดตใน map แล้วก็Urzikstan มีบังเกอร์แล้ว Gulag ก็มีเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ แล้วก็ Warzone Mobile อ่ะข้ามไปเลย ไม่ใช่คอนเทนต์หลักของเราอยู่แล้ว อาวุธใหม่ Sopolis 46 นะฮะ อันนี้submachine gun ก็ปลดล็อกใน Battle Pass คร่าวๆเลยก็คือปืนเนี่ย ระยะใกล้ก็ดีนะฮะ มี 30 นัด Recoil Control ก็กลางๆ แล้วก็อันนี้Kar 98 นะ Marksman Rifle ปลดล็อกใน Battle Pass เหมือนกัน คงไม่ต้องอธิบายสรรพคุณของKar 98 มากพอ เพราะว่าน่าจะรู้กันดีใน Modern Warfare 2019 อยู่แล้ว ระยะไกลก็ได้ Aim Down Sight Speed ก็ค่อนข้างเร็ว แถมคล่องตัวอีกต่างหาก ส่วนปืนกลางซีซั่นก็ Reclaimer 18 หรือ Spark 12 ก็เป็น shotgun ยิงแบบ Semi Auto นะยิงก็ค่อนข้างเร็วนิดนึง แล้วก็ Melee Weapon Sledgehammer ก็เป็นค้อนปอน Aftermarket Part ใหม่มาแล้ว เอาจริงๆ ตั้งแต่มันมี Aftermarket Part อัปเดตมาเรื่อยๆ บางปืนพอปลดไปแล้วยังไม่ได้แตะเลย หรือแตะไปแค่ครั้งสองครั้งเอง อ่ะ Black Cell ใครสายเติมก็จัดไป มาถึงตัวละคร Johnny Soap Try to figure out just what the hell is going on ใช่ ทำไมมันถึงกลับมา <laughs> ทั้งๆที่โดน Makarov ยิงกลางหัวแล้ว <laughs> มาได้ยังไงก่อน ต่อมาก็ Hammer อยู่ฝั่ง Contract อันนี้ก็ถ้าซื้อ Battle Pass มันก็ปลดให้อยู่แล้ว ตัวต่อมาวอยก็อยู่ฝั่ง Contract ปลดได้ใน Battle Pass Sector ที่ 16 ส่วนอันนี้ตัว Black Cell Dupe แล้วก็ Copy ก็แยกฝั่งกันระหว่าง s p e c กับ Contract ที่ collab กับกันดั้มใครมีเงินก็จัดไปเลยเวลเพสติกก็ 14 15 16 17 กันดั้มนอกจากมี bundle ขายแล้วก็มีอีเวนต์ด้วย โอเค หมดละคอนเทนต์ Season 4 โอเค เดี๋ยวขออัปเดตคอนเทนต์นะตอนนี้ก่อน หลังจากนี้เนี่ย คอนเทนต์ที่จะอัพลงในช่องคอร์สอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะทำอยู่แล้ว ที่เพิ่มมาจะมีไอคอนเทนต์ซีซั่นใหม่นี่แหละแต่ละซีซั่นและเกมอื่นนอกจากคอร์ส X Defiant อาจจะไม่ได้อัพทีแบบคอร์สนะฮะ แต่พยายามจะอัปเดตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็รอดูตัวเกมอีกทีนึงว่าตัวเกมน่าทำต่อไปหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยว่าจะทำอยู่สักช่วงหนึ่งก่อน ส่วนเกมอื่นๆนอกเหนือจาก 2 เกมนี้ก็รอดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ใจจริงก็อยากเล่นเกมผีนะ และอย่างที่ 2 คือ live stream บางคนอาจจะเห็นผม stream ช่วงนี้แหละ บางทีก็ stream COD บ้าง หรือไม่บางทีก็ stream Dead by บ้าง แต่ทีนี้เนี่ยไม่ได้แค่ stream เกมอย่างเดียว เพราะอนาคตผมว่าจะ stream ซ้อมกีตาร์ด้วย ใช่ เอ็งฟังไม่ผิด stream ซ้อมกีตาร์นี่แหละ กล้องตอนนี้ยังไม่มา ผมว่ามาอีกทีก็คือปลายปีนี้เลย เพราะตอนนี้คือยังเก็บเงินซื้อของก่อน ไม่ว่าจะเป็นพวกคอม กล้องกีตาร์ก็รอดูคอนเทนต์ในอนาคตด้วยกันนะฮะ คลิปนี้น่าจะอัพขั้นระหว่างบอ27 กับ Aftermarket Part ใหม่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบตัดแล้วก็รีบลงให้เร็วที่สุดนะฮะ โอเค คลิปนี้เนี่ยไปแล้ว เจอกันใหม่กับคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark